แนท อนิพรณ์ มีหนี้ที่ไม่ได้ก่อ ร่ำไห้เสียบ้านหลังแรกที่ตั้งใจซื้อให้ตากับยาย ล่าสุดแนท อนิพรณ์เผยอาจถูกเจ้าหนี้ยึดบ้านหลังแรกที่ซื้อให้ตากับยาย มีคนเข้าไปถามตากับยายเรื่องขายบ้าน รับห่วงสภาพจิตใจ สู้ทุกปัญหา มีแนวโน้มว่าไม่น่าจะโดนยึด แต่มีหมายศาลมาติดที่บ้านคือจริง ค่อนข้างตกใจ พี่เกลือแนะนำทนายให้กับแนทและแนะนำสามารถไปในทางทิศทางไหนได้บ้าง เพราะว่าจริงๆ ไม่ได้มีเจตนาที่จะหลบหนี ไม่ได้รับทราบหนี้ก้อนนี้ ก็มีการคุยไกล่เกลี่ยกัน ซึ่งอีก หนึ่งถึงสอง เดือนก็จะไกล่เกลี่ยเสร็จ และจะได้เผยจำนวนหนี้น้อยกว่าราคาบ้าน จำนวนเงินน้อยกว่าราคาบ้าน บ้านนี้ผ่อนอยู่ และที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ ซึ่งก็มีการเสียทรัพย์สิน มีการจ่ายทรัพย์สินจำนวนมาก และไม่ได้มีมากพอที่จะ support ตรงนี้ต่อคุยเจรจาไกล่เกลี่ยกับเจ้าหนี้ให้ดีที่สุดว่านี้เกิดจากอะไรจากใคร ก็คุยให้เขาเคลียร์ว่าแนทเป็นตัวกลางมาช่วย ก็อยากให้เขาทำความเข้าใจ เชื่อยังไงบ้านก็ไม่โดนยึดแน่นอน ซึ่งคนที่เป็นเจ้าหนี้เชื่อว่าเขาอยากได้เป็นเงินอยู่แล้ว กลัวที่สุดคือสภาพจิตใจของตายาย แนทสู้ทุกปัญหาอยู่แล้ว แต่กลัวอะไรที่ควบคุมไม่ได้ เช่นความคิดของตายาย ความคิดของคนนอกบ้าน ที่เขาพยายามถาม แต่คำถามเป็นเชิงกระทบจิตใจ โอเคคนถามอาจจะไม่ได้คิดอะไร แต่คนฟังคิดแน่นอน คือเรารับไหวมากกับการที่มีคนมาถาม บ้านจะโดนยึดแล้วหรืออะไรแบบนี้ แนทมีวิธีในการตอบคำถาม แต่ตากับยายเขาเป็นคนซื่อๆ แล้วบางทีเขาเป็นคนแก่ ก็ต้องคุยตลอดว่าไม่มีปัญหาอะไร ปัญหาถาโถมแต่ก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสตลอด ทั้งนี้ผู้ประกาศข่าวงานละครทุกครั้งที่มีปัญหา พี่ๆนักข่าวก็ส่งกำลังใจมาให้ ผู้ใหญ่ก็ให้งานตลอด ทุกครั้งที่มีปัญหาก็ผ่านมาได้ด้วยดี ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในการทำงาน ถ้าแนทเก็บมาคิดทุกวัน บ้านจะโดนยึดไหม เจ้าหนี้แม่จะว่าเราไหม อาจจะไม่แข็งแรงพอที่จะโปรเทคตากับยายได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ